ราศีพฤษภนะคะ วันนี้รวิจะมาเล่าดวงของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนให้ฟังกันนะคะ ซึ่งในเดือนกันยายนนี้เท่าที่เราวิเห็นจุดที่น่าสนใจคือจุดนี้ค่ะ ซึ่งมันอยู่ในเรือนของตัวตนของพวกคุณค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้ค่ะ แล้วก็กาดอกจันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงรวิจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะ โอเค เริ่มเลยละกันนะคะ แล้วเขียนอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยลบก่อน ในเรื่องของเรื่องทั่วไปนะคะ ในเรื่องของเรื่องทั่วไปเนี่ยก็คือเรื่องของตัวตนของเจ้าชะตานะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะมีพระเกศนะคะ มากุมลักอยู่นะคะ พระเกศนะคะ พระเกศเนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเรื่องของ ชาวต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาติหรือเป็นเรื่องของปกติแล้วเขาบอกว่าทายอายุให้ทายเกตนะคะ พระเกตเนี่ยถ้าเป็นในความรู้สึกใน feel ของรวิเนี่ยคนที่มีพระเกตกุมลักนะคะ จะรู้สึกวุ่นวายค่ะ จะรู้สึกสับสนค่ะ แล้วก็พระเกตเนี่ยจะเป็น introvert นะคะ แต่อยู่ร่วมเรือนกับมฤตยูแบบนี้มฤตยูเป็นมนุษย์ extrovert ค่ะ คือเป็นมนุษย์ที่แบบอยากแก้ไขปัญหานะคะ แล้วคิดไว แล้วก็ทำไว ดังนั้นเนี่ยเหมือนพระเกศกับพระมฤตยูมารวมมากลุ่มกันอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นวิญญาณธาตุอะค่ะเพิ่มให้อีก วิญญาณธาตุนะคะ นั่นหมายถึงแบบช่วงเนี้ยคุณจะแบบวุ่นวาย มาก คูณ10คือจะรู้สึกว่าคุณจะคิดเยอะขึ้นนะคะ คิดเยอะขึ้นแล้วก็อยากหลบอยู่กับตัวเองนะคะ อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็จะวุ่นวายไปหมดเลย จัดการตัวเองได้ลำบากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัว คุณจะรู้สึกว่ามันวุ่นวาย มันสับสน มันทำอะไรไม่ถูกนะคะ มันรู้สึกว่ามันระเนระนาด มันไม่สามารถ control หรือว่า handle anything ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสภาวะที่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เราวิแนะนำให้ let it be นะคะ let it be ปล่อยมันไปเลยนะคะ ปล่อยมันไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรใด ๆ ในเดือนนี้นะคะ ปล่อยตัวตามสบายค่ะ ปล่อยตัวตามสบาย ปล่อยตัวให้มันฟีลแบบสบายสบายนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่พระเกศกุมลักษณ์นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ย ค่อนข้างวุ่นวายอ่ะ จัดการค่อนข้างลำบากเลยแหละคำแนะนำเลยก็คือว่า อยู่เฉยๆอ่ะ นิ่งๆ ถ้าไม่ไหวก็ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีเวลาเนาะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหวสับสนนะคะรวิมีหนังสือสวดมนต์ขายนะคะอยู่ในหน้าตรงช่องทางหน้าช็อปของรวินะคะไปดูได้มีหนังสือสวดมนต์นะคะทำให้คุณสงบจิตสงบใจได้มากขึ้นนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของความรักและเมื่อกี้คือเรื่องทั่วไปเนาะเรื่องของความรักค่ะความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะรวิให้ดูเรือนของคู่ครองนะคะอยู่ในภพเรือนอรินะคะแล้วมีดาว อังคารกับดาวพุธกุมอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะหมายความว่าคุณจะทะเลาะค่ะ ทะเลาะกับ คู่ครองนะคะ แต่ถามว่างานนี้ใครชนะนะคะชาวพฤษภค่ะ พฤษภ ชนะนะคะชาวพฤษภชนะนะคะดังนั้นเนี่ยการพูดจาอะไรกันนะคะโอเคถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่า final สุดท้ายเนี่ยพฤษภชนะนะคะแต่หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดให้มันประนีประนอมนะคะพูดให้มันแบบดูแข็งมากเกินไปนะคะหรือว่าไปชวนทะเลาะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุสะสมนะคะที่ทำให้คนคนนี้หรือว่าคู่ของเราเนี่ยเขาอาจจะดูแบบไม่ค่อยดีกับเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภคะถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องขัดแย้งนะคะคุณมีเรื่องทะเลาะกับแฟนมีปัญหามีอุปสรรคกับแฟนนะคะดังนั้นเนี่ยการคุยกันแบบ ลดเลเวลให้มันดูน่ารักนะคะดูแบบประนีประนอมยอมความนะคะแล้วดูรู้สึกว่ามันสบายๆนะคะมันจะช่วยให้ความรักของคุณนะคะยืนยาวได้มากขึ้นเนาะสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภของคนที่มีคู่นะคะแล้วก็มีคำถามว่ารวิแล้วคนที่โสดล่ะโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ย คนที่จะเข้ามาใหม่นะคะคนที่จะเป็นคนคุยคนที่เข้ามาใหม่นะคะเขาจะเป็นคนที่แบบลุกเป็นแบบ feel ผู้ชายอะค่ะ feel ผู้ชายเนาะ ผู้หญิงก็จะดูแมนแมนเหมือนผู้ชายนะคะผู้ชายเนี่ยก็จะแมนแมนเลยนะคะแล้วก็มีความเป็น narcissist นะคะหรือว่ามีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะมีความเป็นผู้นำสูงแบบมากมากแบบกอไก่ล้านตัวนะคะดังนั้นเนี่ย การที่แบบคนที่เข้ามาใหม่อะค่ะถ้าเกิดว่าตรงตามลักษณะนี้นะคะมีความเป็นผู้ชายมีความเป็นผู้นำสูงนะคะเขาก็จะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภของคนที่โสดอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องทั่วไปไปแล้วเนาะแล้วก็เรื่องของ ความรักไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของการงานค่ะการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมีดาวพระเสาร์ค่ะและมีดาวพระราหูอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งพระเสาร์เนี่ยมาจากภพสุภะนะคะนั่นหมายความว่า ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือ เรื่อง งานนะคะอย่างดีนะคะแล้วจะได้โชคลาภนะคะแล้วจะได้โชคลาภ จากผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งโชคลาภอันเนี้ย เราอยากบอกให้ฟังว่าคือมันก็ต้องไปดูเกณฑ์ชะตาก่อนนะคะว่าเกณฑ์ชะตาของคนคนนี้เขามีโชคลาภขนาดไหนนะคะบางทีเนี่ยเราวิบอกว่ามีโชคลาภแต่บางคนหวังถึงรางวัลที่1แต่แบบ เกณฑ์ชะตามันไม่ให้ไงเกณฑ์ชะตาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ถูกได้แค่รางวัลที่2แค่ครั้งเดียวในชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคำว่ามีโชคลาภเนี่ยบางทีโชคลาภมันอาจจะไม่ได้มาเป็นรูปตัวเงินนะคะมันอาจจะมาเป็นรูปของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าให้เป็นสิ่งของที่คุณชอบนะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณจะทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะเนาะการงานนะคะไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะต้องบอกว่าการเงินเนี่ยดีนะคะคือมีคนให้การช่วยเหลือนะคะมีคนให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินค่ะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะมีความโชคดีค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะสถานะทางการเงินตอนนี้อยู่ในช่วงที่จัดว่ากูดนะคะกูดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะทีนี้รายได้เนี่ยยิ่งทำงานนะคะ ด้วยความที่ลาภะมาอยู่กับดุมพะนะคะทำงานหาเงินนะคะการเงินก็จะพอกพูนพอกพูนแล้วก็พอกพูนนะคะดังนั้นเนี่ยขยันนะคะขยัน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 นะคะดวงรวยมานะคะดวงรวยมา that is the great นะคะ great thing เนาะอ่ะ เรื่องเงินไปแล้วนะคะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องที่ต้อง ระวังนะคะ เรื่องที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพูดนะคะพูดแรงไปเนาะพูดแรงไปนะคะการสื่อสารที่ ทำร้าย จิตใจนะคะทำร้ายจิตใจนะคะแล้วก็เรื่องของ ตัวเอง ค่อนข้างวุ่นวายค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภแบบ ไม่ค่อยโอเคนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังค่ะซึ่งสองอันเนี้ยตัวเองค่อนข้างวุ่นวายนะคะค่อนข้างสับสนเนี่ยมันจะเป็นเหตุทำให้เงินก้อนนี้มันแบบไม่ได้อะค่ะ ทำให้ผิดใจกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะไม่ค่อยดีเลยเนาะดังนั้นเนี่ยตั้งสติแล้วก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะและนะคะถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดวันเสาร์นะคะและอยากเพิ่มพลัง powerful ให้กับตัวเองนะคะอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองลดความวิตกกังวลนะคะวันนี้นะคะเรามีตัวข้อมือค่ะที่เป็นหินของตัวสีม่วงนะคะสีม่วงก็จะช่วยเสริมค่ะในเรื่องของความมั่นคงความแข็งแรงนะคะกำลังใจของชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดวันเสาร์นะคะให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะซึ่งหินตัวนี้นะคะเป็นหินที่เราวิ ทำการ collab แบรนด์กันนะคะกับมณีบงกชค่ะ ซึ่งตอนนี้รวินำมาขายนะคะ แล้วก็นำมาบริการเพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่อยากได้หินในการประดับนะคะ ในเรื่องของเครื่องประดับเองก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นการเสริมโชคเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะในเดือนกันยายนนี้เนี่ยรวิก็จบแล้วต่อไปก็จะเป็นเดือนของตุลาคมนะคะ แต่ถ้าเกิดระหว่างนี้ใครรู้สึกว่าดวงมันไม่ใช่นะคะ อยากให้รวิช่วย clarify ให้เนี่ยรวิก็มีบริการนะคะ รับดูดวงค่ะ ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ในทุกช่องทางที่ทุกท่านดูอยู่แล้วก็รับชมอยู่ค่ะในเดือนตุลาจะเป็นยังไงนั้นกด follow ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ